สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ ตั๊กเนี่ยพามาชมต้นน้อยโหน่งค่ะ ต้นน้อยโหน่งเนี่ยเขาบอกว่าเป็นผลไม้หายากนะคะ เป็นผลไม้โบราณที่ คนไม่ค่อยปลูกกันแล้วก็จะสูญพันธุ์แล้วนะคะ เขาว่ากันมาอย่างนั้นนะคะ ตอนแรกที่ตั๊กปลูกเนี่ยจำไม่ได้ว่าแม่ค้าบอกว่าเป็นพันธุ์อะไร แต่เขาบอกว่ามันคือน้อยหนานะคะ ตั๊กก็เลยปลูก แล้วก็เอาต้นเนี่ยถ่ายรูปต้นเนี่ยตอนที่มันยังไม่ออกลูกนะคะ ไปถามเพื่อนใน Facebook เขาก็บอกว่ามันคือเพชรปากช่อง แต่พอออกลูกมาสรุปมันคือน้อยโหน่งนะคะ มาดูค่ะทุกคน มันก็จะเหมือนกับน้อยหน่านั่นแหละ แต่ว่ามันจะหยักน้อยกว่านะคะ แล้วก็ อ่ามันจะมีสีออกแดงๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ลูกไม่ใหญ่มากนะ นี่คือฝ่ามือนะคะ ลูกประมาณเนี้ย ตั๊กก็ยังไม่เคยชิมรสชาตินะคะ ว่ามันเป็นยังไงมันยังไม่สุกยังแข็งโป๊กอยู่เลย แล้วก็ลูกมันยังเท่าเดิมนะคะ เหมือนจะไม่ขยายขนาดไปมากกว่านี้แล้วล่ะ บางลูกก็เล็กๆนะคะ ไม่รู้ว่ามันมันลูกเท่านี้หรือว่ามันไม่สมบูรณ์นะคะ แต่ว่าลูกอื่นๆก็ไม่ได้ใหญ่ นี่นะคะ ก็มีประมาณ ห้าหก ลูกข้างบนด้วยนะคะ เดี๋ยวรสชาติเป็นยังไงเม็ดแบบไหน เดี๋ยวจะเอามาอัปเดตนะคะ แต่เห็นเขาบอกว่ามันอร่อยมากนะ เนื้อมันแน่นแล้วก็หวานกว่าน้อยหนาธรรมดานะคะ ส่วนใบของมันนะคะ ก็จะมีก็จะใบใบก็จะแตกต่างจากน้อยหนาทั่วไปอยู่นะ สังเกตดีๆนะคะ นี่ต้นมันก็จะไม่ใหญ่มากนะคะ ปลูกประมาณสองปีนะคะ ก็จะออกลูกแบบนี้ รอชิมอย่างใจจดจ่อกันเลยค่ะ พาชม วันนี้ก็จะพาชมนะคะ น้อยโหน่งนะคะ แล้วก็คลิปหน้าเนี่ย ผลไม้อะไรที่แปลกๆ แล้วตักปลูกแล้วออกลูกเนี่ยเหมือนอ่า peanut butter นะคะ ก็ดูไปแล้วเนาะแต่ตักน่ะเรียกผิดเป็น พี พี butter นะคะ มีคุณผู้ชมท้วงมาเนาะเปลี่ยนชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็พามาชมน้อยโหน่งค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวดูน้อยโหน่งกันชัดๆใกล้ๆ แล้วก็ลากันไปนะคะ สวัสดีค่ะ